เยสดาวเทียม
เอสด่านทูมิชั่น
Can't risk it. Even with your pistol skills.
We'll let you know when it's safe.
เหี้ย
Bunker's on the other side of the compound, but it'll be locked down.
ไอ้เหี้ยโตกูโกง จริงว่ะ
เฮ้ย
แบบ
How do we get in?
เกิดมาแม่งมี
The base commanders held security cards.
เอ็ม เจ็ดเก้าให้ อ่ะ
เอ้ยทำไม
งี
So, we're searching
ทำไม
้
corpses and uniforms in.
ทำไมตัวกูมันไม่เปลี่ยนปืนเลยวะแม่งเป็นยูซี่ตลอดเลย
<laughs> ปั่นนะครับกิจ
แก้
จริงของจริงเยี่ยอยู่
โหดปะล่ะ
งี้
Looks abandoned.
โหดปะล่ะครับ
Watch for mines.
เฮียฟันหัวแม่งเลย
ไอ้กิจทำไงถึงตัวกูถึงเปลี่ยนปืนได้วะกูไม่อยากใช้ยูซี่อ่ะ
เฮ้ยฟันหัวเฮียกิจ
We make too much noise.
ฟันหัวเฮียกิจ
จริงเกินตัวกลัวเนี่ยเห็นไหมนี่
เฮ้ยระวังเคมอ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อยไอ้สัตว์
โอ้โหเต็มหน้าเลย
ทำไรอ่ะ
ไอ้ยูกับเหยียบเหยียบกับข้าวเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกิจสอนกูหน่อยนะตาหน้าเปลี่ยนปืนยังไง
เฮ้ยเดินมาเร็ว
ปืนมันไปกดกดได้เลยไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมมันใช้ยูซี่อีกแล้วไอ้สัตว์เนี่ย
เดี๋ยว เป็นเวลหนึ่งเว้ยตัวมึงมันต้องเก็บเวลตัวละครเว้ยกูว่านะ
อ๋อ
กูว่านั้นน่าต้องเก็บเวลตัว ละคร
Nothing here.
น่าจะใช่
เฮ้ยหาศพหาศพหาของบนศพ
Yeah! Game time, baby! Nothing here.
ไปนอกไปนอก Reloading
ตามบัลละเยียไป
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้ย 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 ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ใครแม่งซนวางระเบิดเนี่ย
Lurker nearby.
แถวนี้มันมีระเบิดอยู่ตามพื้นวะ
ไอ้เหี้ยเล่นยากเนี่ย
เราต้อง เราต้องขึ้นข้างบนปะใช่
มีต้องมีหมอคนนึงอ่ะ
เราต้องขึ้นข้างบนว่ะไป let's go here we go tomorrow
ไป research here
ขึ้นข้างบนปะอ๋อเปิดตรงนั้น
นี่นี่
เอ้ยระวังระวังกับข้าวไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้โห
ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
ระวังระเบิดระวังระเบิด ไม่ไม่นี่ได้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 
ก็อ้อมอ้อมเนี่ย
เยสโคตรเตียนอ่ะ
เยสเยสนักเก็บกู้ระเบิด
มึงเป็นกู้ได้หมดอ่ะกูกู้ได้ไหมไอ้เหี้ย
เอ๊
Got the key card.
<laughs> เฮ้ยได้ได้คีย์การ์ดแล้ว
ฮะ เวนไอ้กิจ
เอากูชิงหล่อก่อนนะ
Let's move.
กูก่อน
Let's move Where we go กลับไปหาด็อกเตอร์ป่ะ
เออ
เอ้ยด็อกด็อกเตอร์โดนด็อกเตอร์โดน
เอ้ยมันกรีดร้องมันกรีดร้อง
โอ้โห
โคตรแม่น
ปังปัง
โอ้โหโคตรแม่น
อุ้ยไอ้เหี้ยช่วยด้วยครับทุกคน
ไปกำลัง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 
ช่วยด้วย เออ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 ช่วยกูด้วยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูเกือบ
โอ้ยขาด
ไอ้ ช้าไปว่ะ หยิบปืนลูกซองไม่ทัน
กูกูเกือบเป็นผีเลย
ไอ้เติร์กฮิวอ่ะมึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป protect protect protect
โดนจับทุ่ม โคดไลน์ไม่ขนาหรอกเนี่ยคอยรักษา
Gates bolted from the outside. It's the only way to reach the bunker.
A little C four would crack that open.
ไอ้เหี้ยต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อระระเบิดมีระเบิดบอ
กูมีซีโฟ
ไหนวะ
แปะไปเลย
กูเอง
นี่ครับนักวางระเบิดตามบ้าน ไฟละโฮ
เฮ้ย <laughs>
อุ้ย
go go go
Let's go
เฮ้ยเราต้องเฮ้ยเรารีบไม่ได้นี่หว่าต้องไปพร้อมแม่ง
เออไอ้เหี้ยปืน
เฮ้ยป้อมปืน
ปืนคก
Found a defense kit.
Defense Gate ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ตั้งแล้วกูตั้งแล้วกูตั้งแล้วกูตั้งแล้ว
บรรจุ ยิง อ๋อเหี้ยมันยังไม่มาไม่ถึงนี่หว่าบัสซบ
เฮ้ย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 
บรรจุ ยิง โอ้โอ้ยโดนน้ำเขียว <coughs> โอ้ยเหี้ยน้ำเขียวน้ำเขียว
เอ้ยคนน่ารักเชียวน้ำเขียว หิวน้ำเขียวเลยแบบ
Headshot ฉิงสต็อปเปอร์ ทริปเปิลคิว
โอ้โหแม่นจังวะกู
เหี่ยวตุ่ม
อยากได้ปืนครก
อ๋อเฮียมันให้ คีย์อยู่ที่กูเนี่ยโทษที
What's here?
อ่ากูต้องทำลายอ๋อให้คีย์การ์ดไอ้ด็อกเตอร์
Here's your card. I'll get it over.
อากิโจโจ
เอาแล้ว
ป้องกันไว้ทหารทั้งหลาย
นี่กูเหรออ๋อนี่นี่เจอละ
มามึงมา
ป้องกันไว้อย่าให้มันได้เข้ามาหาด็อกเตอร์
ไปเอาอันนี้ด้วย
เอ็ม เจ็ดเก้ารอแล้วครับ
เฮ้ย เอ เค ยัดโด
นี่มีปืนนี้มีปืนนี้มีปืนนี้
Gun.
ตั้งปืนหาตั้งปืนหา
กับข้าวครับกับข้าว เนี่ยกูคนปืนโคกเอง
มาแล้ว
รอให้มันมากัน โหเยอะสัตว์ กูยิงข้างล่างก่อนแล้วกัน
ระเบิดให้หน่อย
โอ้โหเย็ดแม่ เยอะสัตว์ ยิงระเบิด
เฮ้ยยิงระเบิดให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload อยู่บรรจุยิง
ฆ่าเข้าฆ่าฆ่าเข้าเรียบร้อยฆ่าเรียบร้อย
ปืนหายเขาขาย
ปืนหาย โอ้
พกหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ยแต่เกี้ยวโหพระเอกช่วยคุยกูไว้โอ้
เฮ้ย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 
อยู่ยิงอยู่ สวย
ปับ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 
บนระวังบน
ไอ้เหี้ยเยอะสัตว์
ร้อย
เฮ้ยตัววิ่ง ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเด็กเด็กกรีด
มีไม่มี
อย่ากรีดนะ
Reloading
อย่ากรีด
Reloading
Cover cover
Fire, huh? Come on, bitches.
อุ้ยอุ้ยหลังเข้าหลังเข้าเฮ้ยอายุโดนฟัน
ระวังระวัง
ฟันมันเตอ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 
เฮ้ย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 
เหี้ย ช่วยกูด้วย
กำลังไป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 
นั่นนะ
ไอ้กูบากระดันมากไปหน่อยโทษที
ไอ้เหี้ย
Everybody in, now!
หิวอ่ะนี่
เลือดเลือดอยู่นี่เติร์
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยกูมีกูมีอยู่ thank you thank you เนี่ยมึงเก็บมึงเก็บ
เฮ้ยกิจกิจมันมี ซี โฟร์ ด้วยเหรอ
เยอะจัดไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยกิดลีกแล้ว
โอ้โหอะไรวะ
Look like a Z.
เยอะจัด
โอ้โหโคตรเยอะกูจะตายแล้ว
เอ้ยอายุล้ม เอ้ย ไม่
กูเป็นผี
ไม่
ปล่อยกูเลยปล่อย
ทำไมเหลือกู
กูเป็นผี
เลยปล่อยเลย
ประตูกำลังปิด
กูก็เป็นผี
ไม่นะเหลือกูคนเดียวเหลือกู ไอ้เอ้ย
กูเป็นผี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวด็อกเตอร์กูล้มแล้ว ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียว ไอ้
โอออฟตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โหสัตว์
ไอ้บอกไอ้
สัตว์ไอเตอร์โหสัตว์
ไม่ ทุกเพื่อนไม่นะ
ไอเตอร์ไอเตอร์โหสัตว์เอาเรื่องเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูบอกไปเดี๋ยวกูตาม
โอ้ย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 
รอเกิดก่อนรอเกิดก่อน
โอ้ย ไอ้เอ้ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ล้ม
กลายเป็นผีแล้ว
ไอ้กูกูกูคือเพิ่งอยู่รอด
เตอร์โหสัตว์ไอเตอร์โหสัตว์
แม่กูไม่ได้โหหรอกกูวิ่งมาก่อน
We've lost power! Wait, wait, wait,
รอเกิดรอเกิดสี่สิบวิ
กูเกิดใหม่แป๊บนึง
I'm reloading! Down this tunnel! Machine room!
ตายไม่นะเพื่อนฉันตายหมดเลย
Safe place in the tunnel and stay on the radio.
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งตาม
เฮ้ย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 
เฮ้ยมาแล้ว
แล้วไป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 แล้ว
โอ้ยโอ้ยเฮียตกใจไอสัตว์
โอ้มาอีกมาอีก
เอ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ย เฮ้ยใครเล่นปืนไฟที มีปืนไฟอยู่บนรถ
หัว
เนี่ยเนี่ยปืนไฟอยู่เนี่ย รถฮอมฮอมหวีเนี่ย
โอเค หาอะไรก่อนไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเยอะจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในห้องในห้องช่วยด้วย
ไอ้เจ้าอยู่ แป๊บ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 ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮียมาอีกแล้ว ตั้งปั๊มปืน
มันให้กันเหรอ
มา เออ บ้าบอ
เฮ้ยบูบูบู
Zeke blood will be shed.
มันต้องตายด้วยกำปืนตัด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 
โอ้โห
เชี่ยศูนย์หมด
ไอ้เหี้ยปืนร้อนฟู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 
The doors are closing.
เดี๋ยวเข้ามา
Mowing them down!
ฮะ คานาละ
Swarm inside the tunnel! We're pending!
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ยด้านนู้นด้านนู้น
เตรียมตัวเข้าปะทะ
I think I can reach the fan control and shut it down! Do it! Gringo, stay put!
เฮ้ยเสียงทำไมเสียงมาหน้านี้ บ้าบอ
One after another!
ตัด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 
Stay down!
โอ้
Eat this!
ไอ้เหี้ยทำไมกูมีปืนสตันด้วย
Come on, bitches!
Mowing them down! Fans off! Go through!
หมดกระสุน หมดแป๊บนึง
Pull back!
เอ้ยมันให้เราไปต่อแล้ว เร่งฝีเท้าเข้า
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ อะไรวะทำอะไรตรงนี้วะ
อายุมาแล้ว
มาแล้วมา แล้ว
Everybody's in! Somebody turn on the fan!
กด
Let's go.
ติด
Wish I had my camera for this shit.
เฮ้ยมางี้ลูก
ปล่อยให้มันเข้ามาปล่อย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 
กูมากู ลงมาลงมา
ลงมาลงมา
Good.
เฮี้ยว
Got that look, girl! We've got to move quickly.
นี่ ดอยถุงก่อน
Is this gonna work? We're at full power. Network is solid.
ไอ้เหี้ยทำไมด่านนี้ มัน
Yeah, it's going to work. All right, make it fast.
ลึกลับ
We'll watch the doors. I can't do it alone.
ไปดิวะ
Okay, well, what do we have to do?
We've got to power up the array. Trigger up the startup on the console downstairs.
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมีป้อมให้ วาง
Got a defense kit here.
หมายความว่า ต้องยิงกับมันสินะ
เดือดแน่นอน
Auto turret online.
เออยังไม่เปิดนะกูยังไม่เปิดนะหากล้องก่อน
เออเอออย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด เหี้ยมันมันเริ่มรู้สึกว่ามันจะน่ากลัวไงก็ไม่รู้
แต่กูก็ว่ากันนะ
The console on the lower floor! Start it up!
มีมีอะไรให้เก็บอีกป่ะหรือไม่มีละ
กูลงมาหาข้างล่างเนี่ย ไม่มีกระเป๋ากระสุนด้วยนะ
หมดแล้วมั้ง
กระสุนอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนเว้ย ชั้นสอง
แต่กันอยู่
หน้าไม้
เออพร้อมแล้วบอกเพื่อน
ไม่เรียนนะ
เฮ้ยเฮ้ยตัววิ่งตัววิ่งระวัง
โอ้ย เอาเฮียเราต้องรีบกดปะวะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งเยอะ
เออเออ
กดนะ
กดกดเลยกดเลยกดเลย
โอ้ ไอ้เฮียไปแล้วชั้นสองไอ้สัตว์
ข้างบนมาข้างบน
ขึ้นมาชั้นสองขึ้นมาชั้นสอง
Shit! Here they come!
กูกูกันให้แล้วกูปกูประกันให้แล้ว
เฮียเดกัม
Shut him up!
โอ้ มันอยู่ชั้นสองเว้ย
โอ้ย shit shit
ซ้ายก็มีขวาก็มี
โอ้ยเฮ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 ้ย
คนละฝั่งคนละฝั่ง
เฮ้ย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 
เฮ้ยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ช่วยด้วยโอ้
มา
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นระบบเจ็บแบบ สี่ ดี ชัดๆ เออใครขู่ใครขู่ไอ้สัตว์
กูดูด็อกเตอร์ให้
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกอืม อุ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย อือ ปิดประตู ปิดประตู repair repair
ไปสวยกันแล้วมา
ไอ้เหี้ยต้องมาคุ้มกันด็อกเตอร์อีกไอ้สัตว์
นี่นี่กูมาตัดตรงนี้ละ
Reloading
มามามา
เดี๋ยวกูดูด็อกเตอร์ให้
เนี่ยลงไปปิดประตูทุกบ้านกัน ปิดประตู
Cover the dock!
Cover Doctor
Reloading
กูกู
ไหนไหนไหน
ตายแล้วตายแล้ว
Take down the ball! I'm reloading! Okay, it's working.
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
Now the telemetry uplink.
เร็วเข้าไอ้ด็อกเตอร์
Uh, uh, the key on the instrument panel, turn it.
พับพอสิ
หมดกระสุนหมด
เอ้ยกระสุนต้องไปเอาตรงนั้นปะไปเอาตรงนั้นกัน
เอาวะ อ๋อเป็นแล้วเป็นแล้ว
ไปตรงนั้นนะห้องเดิมห้องเดิม
โอเคโอเค
อืมเอาด้วยครับ เฮ้ยต้องไปกดข้างล่าง
ไปไป
ชิดชิดชิดคุ้มกันด้วย
เออดูอยู่ดูอยู่ โหเยอะเยอะ
กดแล้วปั๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บ
Done!
ดูด็อกเตอร์ให้
มันทำงานแล้ว
Get to the roof and radio for evac. The air defense
ไปหลังคาใช่ไหม
ราคา ไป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 
ไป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 
ตัวเปิดแล้วเร็ว
go go go
Coming to the roof. We need evac.
ดูรูปท็อป
ปิดประตูต้านมันไว้
ไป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 
เออ
เร็วมาเร็ว
ไอ้ด็อกเตอร์เร็ว ชีต ตั้งกล้องเร็ว
เติมของเติมของ
ตั้งปืนคก
มาแล้ว
โอ้ยระเบิดพีชีพ
Screamer! Mortar in place.
เฮ้ยคุ้มกันด็อกเตอร์หรือเปล่ามีใครโดนกัดหรือเปล่าวะเมื่อกี้
เออ ไปโดนกัดไปโดนกัดเออ
ไอ้เฮ้ย กูก็ว่าเสียงใครวะแบบ
เฮ้ยมุมกูยิงไม่ถึง
เฮ้ย
Yes! We're in deep shit. Phoenix! Phoenix!
ฟินิกซ์ โปรดมารับเราด้วยเปลี่ยน
วะ
เอ้ย begin เอ้ยเอ้ยยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม ถ้าเริ่มแล้วมันให้กดเปิดอะพร้อมแล้วบอกเพื่อน
อ๋อ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เออ อันนี้มันยิงได้เท่าไหร่วะ
Looks good to me.
โอ้เฮียสาม
I'm reloading!
เอ้ยในหน่วยเรามีทหารง่วงแล้วว่ะ
Payback time.
ต้อง ต้องตื่นก่อนที่ทหารเรายังไม่รอด
เหี้ย
We're in deep shit.
ได้อ่านง่วงว่ะ
ทหารง่วง
เฮีย
พร้อม
เปิดเลย
สาม สองหนึ่ง ไปแล้วค่ะ
God damn it, Phoenix, we need evac.
You owe me.
เฮ้ยกูมีมีกิจไม่ต้องกิจ โหล
We need to get out!
อ้าวเหี้ย
ทันละ
กีเต็มยิงปืนคก เอ้ยมันมีปืนกลข้างหน้าด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไอ้เอาไปอะไรนะ
อ๋อมีเฮ้ย
Right in hell!
โอ้เฮียอ๋อตรงนี้มีที่ว่างอีกนี่
This'll slow him down.
ชิบหายแล้ว
You want me?
ผมกูเดี๋ยวกูตัวนี้เองเดี๋ยวกูตัวนี้เอง
อ๋อมีอันนี้ด้วยนี่
They get too close, I think these panels will go
เปิดพัดลมอ๋อนี่ไงมันมีปุ่มให้กดเว้ยเป็นพัดลมด้านซ้ายอ่ะ
Cows ready for action.
โอเค
ด้านซ้ายมันมีรูอ่ะไปดูด้านซ้ายด้วย
Gas bag! I'm on a ten! Switch sides!
อายุอายุมึงมาดูไอ้นี่ไอ้พัดลมข้างหลังอ่ะมัน
Swarm inbound!
อุ้ยฝั่งกูโดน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 
เปิดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยฝั่งซ้ายก่อน
ไหนวะ
มันจะมีปุ่มเปิดพัดลมให้อ่ะ
เฮ้ยบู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 
เรียบร้อย
ค่อยเปิดตอนที่มันมา
They're coming!
เฮ้ยมาซ้ายมาซ้าย
บูบูบู
ได้เหรอโอเค
ซ้ายบุก เดี๋ยวให้แม่งเดินเข้ามากูจะไอ้นี่ให้
Switch sides! Swarm inbound!
ข้างบนข้างบนข้างบน
อุ้ยอุ้ยข้างบน
Gotta reload!
ไหนวะโอ้โหโอ้โหฝั่งตะปู
ไอ้ที่มาฝั่งขวา
ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โหเยอะสัตว์เยอะสัตว์ แชทแชท
กำลังไปกำลังไป
ครับเลยครับ
One after another!
เปิดพัดลม เอียด
Drop him in the grinder.
เฮ้ยบู ไอ้ไอ้กิจโอ้ย
Bull is down. They're coming from the other side.
ดีนะติดช็อต
I'm reloading.
หมึกหมด
Alpha, on my approach. You've got a massive swarm heading in from the north. Thousands.
โอ้โหซ้ายมาซ้ายมาเพื่อน
Well, we aren't staying. Can't you fire your laser from the chopper? Theoretically, yes. Mowing them down.
ไอ้ที่ซีโฟหมดลืม
Gotta reload.
โอ้ยติดเชื้อ
ดีกดอีกดอี
กดอยู่กดอยู่เฮ้ยเปิดพัดลมก่อน อือ
Drop him in the grinder.
Come on, bitches!
ไอ้กิจยิง flare เหรอ
เออ
They're on the other side!
ไม่ค่อยช่วยนะกูว่า
มันมันไหม้อะเหมือนมันไหม้อะ
เฮ้ยข้างบนหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยตรงกูตรงกูตรงกู
ไปกันละไปกันละไป
กูโดนโดด
เอ้ยช่วยอยู่ เอ้ยเดี๋ยวไม่นะ
ไอ้เหี้ยกิจ เหี้ยไปไหนจ๊ะ
Here they come! Hazmat, coming in!
มาเอ้ยมาอย่าเมโร
Drop him in the grinder.
เอ้ยเข้าเข้าไปที่ลิฟต์เข้าไปที่ลิฟต์ถอยทับถอยทับประตูเปิดแล้ว
เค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 เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
เร็ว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 
มาเร็วมาเร็ว
เร็ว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 
Get us out of here!
มาเร็ว
เอาเข้าไปข้างในเนี่ย
เลย
เอ
They're gonna overrun the base!
้ ยรอด
Gringold, how long do you need?
โอ้โหระเบิดที่อะไรเนี่ย
Holy shit! Hold on! Great God Almighty!
Well, it works.
โด